แน่นอน ครับผม ลองขันดู ไทย นี่นะครับผม ใสสวย อู้ ดูครับ ไงครับผม ใส่ เป่งๆเลยครับผม ครับนี่นะครับ กบไฟ สี ตรงนี้เป็นสีม่วงน้ำเงินนะครับเนี่ย เต็มปากเลย ใส่ก็ น่าจะครึ่งโลได้อยู่ครับเนี่ย กัดโหดมากครับผม เต็มปากเลยครับผมก็ ฝากไว้ด้วยครับผมเป็นเหยื่อใหม่จาก น้านัทโคราชานะครับเป็นของค่ายโคราชา ชื่อกบไฟครับผม ก็ ตัวนี้ก็ จะเปิดตัววันที่ 9 กันยายนนะครับ ทั่วประเทศไทย พบกันครับผม นี่เลยครับผม เป็นใบหลิวที่น้านัท ออกแบบมาแบบโดยพิเศษนะครับ เป็นเหยื่อตัวนี้ เป็น action ที่เรียกปลาได้ดีมากปลาไม่ระแวงด้วยครับ แล้วก็ คือเหยื่อช่วงนี้ก็เป็น ปลานานะครับปลานาน้ำท่วมมันจะเป็นแบบว่า ยังไงอ่ะ คือไซส์มันไม่ค่อยใหญ่นะครับ นานๆจะเจอไซส์ใหญ่นะครับ คือตอนนั้นจะมีแถมใบหลิวมาให้อีกใบหนึ่ง ครับ ตัวนี้นะครับให้ดูนะครับ ก็นี่ครับ เป็น อีกหนึ่งใบหลิวนะครับ ใบหลิวที่อันนี้ นะเพราะว่าเป็นใบที่สำหรับคนชอบ เคาะนะครับ เป็นใบเคาะ อันนี้ผมจะใส่ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้จะ ไปตี หลังจากตัวนี้นะครับ ตอนนี้ขอใช้ ใบพัดที่มากับตัวเหยื่อก่อนนะครับ ว่า ท่านเป็นยังไง แล้วก็ การเรียกปลาได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็อย่างที่เห็น ต่อครับผม